ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงมีเมนูที่อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บแต่ทำง่ายๆมาฝากคุณผู้ชม โอ้แถมมีประโยชน์ด้วยค่ะ เมนูในวันนี้คือน้ำพริกปลาทูน่าปลาทูน่า เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ค่ะ ขอใช้ปลาทูน่าแซนด์วิชในน้ำเกลือค่ะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไขมันค่ะ เหมาะสำหรับในการที่จะมาใช้ตำน้ำพริกเลยค่ะ ส่วนประกอบอย่างอื่นค่ะ ก็จะมีพริกหนุ่มค่ะ เอาไปย่างนะคะ แล้วก็ลอกเปลือกออกมาค่ะ นี่ลอกง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะเอาพริกไปตำค่ะ พริกเวลาที่ย่างมาแล้วค่ะ มันมีความหอมนะคะคุณผู้ชมตำแค่นิดเดียวพริกก็แหลกแล้วค่ะ พริกสดก็เอาไปเผาเช่นเดียวกันค่ะ กระเทียมเผาค่ะ โยนลงไปเลยค่ะ หอมแดงเผาค่ะ ลอกเปลือกออกก่อนค่ะ พอละเอียดแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงเวลาปลาทูน่าค่ะ เป็นแบบแซนด์วิชทูน่านะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นเนื้อชิ้นละเอียดอยู่แล้ว เทน้ำออกเล็กน้อยค่ะ ตำกับน้ำพริกเราได้เลย โอ้โห เยอะมากเลยคุณผู้ชม โขลกนิดเดียวขึ้นฟูขนาดนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ค่ะ เสน่ห์ความอร่อยของน้ำพริกเนี่ยค่ะ มันก็คือความหอมของเครื่องปรุงทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอม กระเทียม พริก ที่สำคัญที่สุดค่ะ ใช้มะนาวสดๆบีบลงไปค่ะ น้ำพริกตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความเค็ม ความเผ็ด ความเปรี้ยวเล็กๆค่ะ แล้วเราก็จะทานคู่กับผักสดค่ะ อร่อยเลย อร่อยเลย บางครั้งเนี่ยชีวิตวุ่นวาย เราไม่ต้องไปนั่งหาปลาทูที่ไหน มีพริก มีหอม มีกระเทียมอยู่ในตู้เย็น อยู่ในครัวอยู่แล้วค่ะ ปลาทูน่าเปิดกระป๋องได้เลยคุณผู้ชม และนี่ละค่ะเมนูน้ำพริกปลาทูน่าค่ะ ทานคู่กับผักสดแบบนี้นะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์อิ่มไปหนึ่งมื้อเลยค่ะ แถมประหยัดด้วยค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย รับรอง work และคุณผู้ชมคะในระหว่างสัปดาห์ที่เราไม่ได้พบกันนะคะ ถ้าคิดถึง Madame Tuang นะคะ เราก็อยากทราบว่า Madame Tuang ทำอะไรไปชิมอันไหนอร่อยมาบอกกันนะคะ ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram Madame Tuang เลยค่ะ แล้วก็สูตรเด็ดๆ Madame Tuang จะพยายามอัปโหลดให้ทันนะคะ ที่ www.madamtuang.com ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะขออนุญาตทำครัวให้หอมค่ะ ขอเลือกกลิ่นเบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะ เอาละค่ะ ขอคุณผู้ชมมีชีวิตแบบ work work นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพุธหน้า สวัสดีค่ะ รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 28 มกราคมเวลา 10 โมงครึ่งช่วงมาตามตวง มาดามตวงขอพาไปรู้จักร้านอาหารญี่ปุ่นกำลังมาแรงมากสไตล์ Modern Japanese Comfort ที่ขอบอกเลยว่า work มาก ช่วงอร่อยแบบตวงแขกรับเชิญชื่อชวนน่ากิน แกงส้มเดอะสตาร์ในเมนูที่ทำตามได้ไม่ยาก เปาบาน ช่วงทำตามตวงเผยเคล็ดลับในเมนูที่คนรู้จักดี ขาหมูพะโล้ทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก